Smiley แค่อีโมจิหน้ายิ้ม แต่กลับมีอายุกว่า 50 ปี และกลายเป็นสินค้ากว่า 58 ล้านรายการทั่วโลก Smiley ถูกออกแบบขึ้นครั้งแรกในปี 1972 โดยชายที่มีชื่อว่าแฟรงคลิน ลูฟานี เขาเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์ โดยจุดประสงค์ในการออกแบบของเขาก็เพื่อเป็นการสื่อสารในหนังสือพิมพ์ว่าข่าวนี้เป็นข่าวดี หรือเป็นการเน้นย้ำความรู้สึกลงไปในหนังสือพิมพ์หน้านั้นๆนั่นเองครับ จนเวลาต่อมาบริษัท The Smiley Company ก็ถูกก่อตั้งขึ้นโดยลูกชายของเขา มีหน้าที่ดูแลลายเส้น ดูแล branding จน Smiley เป็นที่โด่งดัง และกลายเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ยาวนานมากว่า 50 ปี Smiley ก็เป็นลายเส้น company ติดอันดับ top 100 ของโลกอีกด้วยครับ โดยข้อมูลในปี 2019 Smiley ถูกนำไป collab หรือ co-create ลงบนสินค้ากว่า 58 ล้านรายการ วางจำหน่ายไปแล้วกว่า 140 ประเทศทั่วโลก